พระอุดมปิฎก สหายธรรม ที่กล้าแย้งกล้าขัดรัชกาลที่สี่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงผนวชเป็นภิกษุถึง ยี่สิบเจ็ด พรรษานั้น ปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ทำให้ทรงเชี่ยวชาญในภาษาบาลีแตกฉานในพระปริยัติธรรมและแน่นอนว่าทรงมี สหายธรรม ที่จะแลกเปลี่ยนถกเถียงข้อธรรมต่างๆด้วยซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นคือ พระอุดมปิฎก สอนสิริกุล ฉะนั้นพระอุดมปิฎก สอนสิริกุล มรณภาพแต่เจ้าภาพผู้จัดงานไม่ได้กราบบังคมทูลให้ทรงทราบถึงทรงตำหนิโทษ สำหรับประวัติพระอุดมปิฎกคุณพัฒน์สุคนธาภิรมย์ณพัทลุงเรียบเรียงไว้ว่า พระอุดมปิฎกแห่งวัดสนทรา ท่านมีนามเดิมว่า สร สอน เป็นบุตรของนายสีแก้วและนางปานสิริกุลชาวบ้านสนทรา อ่านว่า สนชา ตำบลปันแตอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเกิดเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่ง เมื่อท่านมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์แล้วในปี สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ได้รับการคัดเลือกเข้าเป็นนาคหลวงผู้หนึ่งของทางราชการเมืองพัทลุง
กูกับข้าวอะไร
โดยมีพระยาพัทลุง
ตามจักรยานไปสิ
ทองขาวเจ้าเมืองพัทลุงเป็นประธานในการอุปสมบทหมู่ของนาคหลวง
อยู่ท้ายเดียว
ก่อนเข้าพรรษาประจำปีณวัดวังตำบลลำป่าเมืองพัทลุงอันเป็นวัดหลวงที่พระยาพัทลุง ทองขาวณพัทลุง สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาของข้าราชการเมืองพัทลุง
แม่เองทำอะไรกิน เหรอ
และเป็นสถานที่สำหรับประกอบพระราชพิธีต่างๆของทางราชการได้ฉายาทางสงฆ์ว่าพุทธสโรภิกขุ
เออคอย ถ้าเขาต้นจะแกง ไปล้าง ซักผ้า
เมื่อพระพุทธสโรภิกขุเข้ามาศึกษาปริญญาธรรมที่กรุงเทพมหานคร
ไปเลย ไปเลย
พระยาพัทลุง ทองขาว ได้นำท่านไปฝากไว้ณวัดหนังริมคลองด่านตบลบางค้ออำเภอบางขุนเทียนฝั่งธนบุรีท่านสมภารเจ้าอาวาสวัดหนังสังเกตเห็นว่า
ยี่สิบบาท ใครมาใครมาล้างนี่ให้ซื้อ ล้างตัวไหน
พระพุทธสโรภิกขุเป็นพระที่ขยันหมั่นเพียรต่อการศึกษามาก ภายหลังจึงนำไปฝากฝังให้ศึกษาพระปริยัติธรรมและภาษาบาลีที่ วัดหงสาราม ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นวัดหงส์รัตนารามซึ่งอยู่ใกล้พระราชวังเดิมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เขามาล้างตรงไหน ฮะ
ริมคลองบางหลวงหรือคลองบางกอกโย่ฝั่งธนบุรี
ไหน
พระพุทธสโรภิกขุท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถปราดเปรื่องมาก ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมที่สำนักวัดหงส์รัตนารามอยู่เป็นเวลาหลายปี แต่ก็ไม่มีโอกาสได้รับคัดเลือกให้เข้าสอบปริญญาธรรมเลย เพราะในสมัยนั้นพระปริญญาเป็นที่โปรดปรานของราชสำนัก และขุนนางชั้นสูงมากพระที่จะได้รับการคัดเลือกให้เข้าสอบและสามารถสอบผ่านปริญญาธรรมได้ นอกจากจะต้องเก่งในพระปริยัติธรรม และภาษาบาลีแล้วยังต้องมีรูปร่างหน้าตาที่ดูดีด้วย แต่พระพุทธสโรภิกขุดีเก่งในพระปริยัติธรรมและภาษาบาลี แต่มีรูปร่างเล็กผิวคล้ำหาความหล่อเหลามิได้แถมยังเป็นพระภิกษุที่มาจากบ้านนอกอันห่างไกลปืนเที่ยงเสียด้วย จึงไม่มีพระอาจารย์องค์ใดรับรองความรู้ให้ท่านเข้าสอบปริญญาธรรมในสนามหลวงได้ อย่างไรก็ดีด้วยความอยากเป็น มหาปริญญา พระพุทธสโรภิกขุนอกจากจะขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียนแล้ว ท่านยังได้พยายามเอาอกเอาใจพระอาจารย์ที่เป็นกรรมการสอบคัดเลือกพระภิกษุ เพื่อเข้าสอบพระปริยัติธรรมในสนามหลวงอีกด้วย คือเข้าสอบในโบสถ์วัดพระแก้วมรกต ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยการไปช่วยเขาต้มน้ำร้อนและชงน้ำชาถวายพระคณะกรรมการสอบคัดเลือกเป็นประจำ วันหนึ่งคณะกรรมการกำลังดำเนินการสอบเพื่อคัดเลือกภิกษุเข้าสอบในสนามหลวงในสมัยรัชกาลที่สองได้ดำเนินการสอบมาสองวันแล้วยังไม่สามารถคัดเลือกพระภิกษุที่มีความรู้พอที่จะส่งเข้าสอบในสนามหลวงได้ พระพุทธสโรภิกขุซึ่งคอยรับใช้ชงน้ำร้อนน้ำชาถวายพระอาจารย์ผู้สอบคัดเลือกได้ถือโอกาสคอยเงี่ยหูฟังการสอบอยู่ตลอดเวลา คราวหนึ่งพระอาจารย์ท่านหนึ่งเดินลุกออกไปเพื่อเข้าห้องน้ำพอดีเดินผ่านพระพุทธสโรภิกขุที่กำลังจัดชงน้ำร้อนน้ำชาในขณะที่กำลังมีการสอบกันอยู่ได้ยินเสียงพระพุทธสโรภิกขุรำพึงออกมาว่า บะ แม้ประโยคแค่นี้ยังแปลไม่ได้ก็แย่แล้ว พระอาจารย์กรรมการรูปนั้นก็ย้อนถามพระสอนว่า แล้วตัวท่านเองล่ะแปลได้หรือ พระพุทธสโรภิกขุตอบไปว่า ขอรับกระผม แปลได้สบายมาก แต่ถึงแปลได้ก็ไม่มีใครเขารับรอง พระกรรมการรูปนั้นจึงรับปากว่าหากพระพุทธสโรภิกขุแปลได้จริง ก็จะรับรองให้ได้เข้าสอบในสนามหลวงได้ ผลที่ออกมาก็คือในปีนั้นมีพระภิกษุเพียงรูปเดียวที่สามารถสอบไล่ได้ปริญญาเก้าประโยคในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย คือพระพุทธสโรภิกขุแห่งวัดหนังนั่นเอง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามท่านมหาสอนปริญญาเก้าประโยคได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระอุดมปิฎก และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม อันเป็นวัดใหญ่ นับเป็นอันดับองค์ที่ห้าที่ศิษย์เก่าแห่งสำนักปริยัติธรรมของวัดหงส์รัตนาราม ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดหงส์รัตนารามเอง และโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามทรงโปรดปรานท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกเป็นพิเศษ ถึงกับทรงนิมนต์ไปสนทนาธรรมและฉันเพลในพระราชวังบ่อยๆ สมัยที่เจ้าฟ้ามงกุฎซึ่งต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ยังทรงผนวดอยู่นั้นเนื่องจากพระองค์ท่านทรงเชี่ยวชาญในภาษาบาลีและแตกฉานในพระปริยัติธรรมมากอยู่ จนหาคู่สนทนาและอภิปรายธรรมทางวิชาการแทบจะไม่ได้ คงมีแต่เจ้าคุณอุดมปิฎกท่านนี้เท่านั้นที่สามารถเป็นคู่อภิปรายปัญหาธรรมและภาษาบาลีได้อย่างเผ็ดร้อนและสนุกสนานจนเป็นที่ถูกอัธยาศัยกันมาก พระภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎทรงพิจารณาเห็นว่า พระภิกษุแห่งคณะมหานิกายสยามที่มีอยู่เพียงนิกายเดียวในสมัยนั้น ประพฤติปฏิบัติศีลไม่ค่อยจะถูกต้องครบถ้วนตามบทบัญญัติที่มีอยู่ในพระวินัยปิฎกเท่าใดนัก ทั้งยังมีพระภิกษุเป็นอันมากที่ต้องอาบัติเป็นครุโทษมากมาย จึงทรงดำริที่จะก่อตั้ง คณะธรรมยุตนิกาย อันเป็นนิกายใหม่ขึ้นมาเพื่ออบรมสั่งสอนพระภิกษุสงฆ์ให้เคร่งครัดในศีลในธรรมตามพระวินัยปิฎก เมื่อท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกทราบเรื่องเข้าก็ได้ไปเฝ้าพระภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎ แล้วปุจฉาและวิสัชนาไปในทางคัดค้านพระราชดำริดังกล่าวของพระภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎ อภิปรายว่าพระสงฆ์ในสยามประเทศปัจจุบันก็มีคณะมหานิกายอยู่แล้ว ทั้งมีสถานภาพเป็นคณะสงฆ์สยามวงศ์อยู่แล้วด้วยไม่สมควรที่จะก่อตั้งนิกายใหม่ขึ้นมา เมื่อเห็นว่ายังมีอะไรบกพร่องหรือผิดพลาดอยู่ ก็ควรจะช่วยกันคิดแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่บกพร่องให้สมบูรณ์ขึ้นมา ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้มันถูกต้องเสีย ความบกพร่องเสียหายก็จะหมดไปเอง ไม่สมควรที่จะก่อตั้งนิกายใหม่ขึ้นมา อันจะกลายเป็นการสร้างความแตกแยกให้แก่ คณะสงฆ์สยามวงศ์ ซึ่งเท่ากับเป็นการก่อให้เกิด สังฆเภท ขึ้นในหมู่สงฆ์อันเป็นการทำบาปถึงขั้น อนันตริยกรรม ต้องโทษตกนรกหมกไหม้อย่างไม่มีวันผุดวันเกิด คำอภิปรายของท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกยังผลให้พระภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎทรงพระพิโรธและขุ่นเคืองพระราชหฤทัยอย่างที่สุด ทำเอาเจ้าคุณอุดมปิฎกตกใจไปเหมือนกัน จนต้องรีบขอพระราชทานอภัยโทษแล้วถวายพระพรลากลับวัดไป ด้วยเหตุนี้เมื่อพระภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎทรงลาสิกขาแล้วขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สี่ เมื่อวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ แล้วท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกซึ่งรู้สำนึกดีว่าเคยอภิปรายโต้เถียงกับพระองค์ท่าน รวมทั้งเคยคัดค้านอย่างรุนแรงในการที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริจะก่อตั้งคณะธรรมยุติกนิกาย บังเกิดความกริ่งเกรงว่าราชภัยอาจบังเกิดขึ้น จึงได้หลบหนีออกจากวัดหงส์รัตนารามไปอย่างเงียบๆแล้วไปพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดสนทราใกล้กับทะเลน้อย ในตำบลปันแตอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงอันเป็นถิ่นบ้านเดิมของท่านที่ค่อนข้างจะเป็นป่าดงนับว่าเป็นถิ่นที่ปลอดภัยดีพอใช้ อย่างไรก็ดีเมื่อเจ้าฟ้ามงกุฎได้เสด็จขึ้นเสวยราชย์เป็นรัชกาลที่สี่แล้วพระองค์ก็ทรงหาคนขัดคอไม่ได้จะทรงหันไปทางไหนก็มีแต่คนเห็นดีเห็นงาม ล้วนกลายเป็นลูกขุนพลอยพยัคฆ์พยัคฆะไปเสียทั้งหมดจนเป็นที่น่าเบื่อหน่ายทำให้ทรงคิดถึงพระอุดมปิฎกนักคัดค้านคนสำคัญจึงโปรดสั่งให้คนเที่ยวค้นหาว่าพระอุดมปิฎกหายไปอยู่เสียที่ไหน ครั้นเมื่อได้ทรงทราบที่จำพรรษาของท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกแล้วก็มีดำรัสสั่งให้อาลักษณ์มีท้องตราไปยังพระยาพัทลุง ทัพณพัทลุง พร้อมกับมีหมายกำหนดการและสารตรานิมนต์พระอุดมปิฎกแห่งวัดสนทรา ให้เข้าไปร่วมงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพระบรมมหาราชวังในปีแรกขององค์การเสวยราชสมบัตินั่นเอง ท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกเมื่อเห็นสารตรามาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ตกใจ นึกว่าจะเป็นสารตราเรียกตัวเพื่อเอาไปลงโทษ ฐานเคยอภิปรายโต้แย้งพระองค์ท่าน จนทรงพระพิโรธแต่พอได้เปิดสารออกอ่านดูแล้วจึงหายใจยาวด้วยความโล่งอกโล่งใจเพราะเป็นสารตราที่นิมนต์ท่านไปสวดมนต์และฉันเพลเนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาปีแรกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เคยทรงเป็นสังฆมิตตามาแต่อดีต นั้นเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วตามกำหนดและเข้าไปในงานพระราชพิธีในพระบรมมหาราชวังแล้ว ท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกก็ถูกจัดให้นั่งอยู่ที่ปลายแถวสุด เนื่องจากท่านเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ เมื่อพระราชพิธีสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงประเคนปัจจัยไทยทานแก่พระภิกษุสงฆ์ตามลำดับอาวุโส จากหัวแถวไปจนถึงปลายแถวจนเผชิญหน้ากับท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกจึงได้ทรงปฏิสันถานและทรงกล่าวสัมโมทนียกถาตามควรแก่พระราชอัธยาศัย แล้วจึงตรัสนิมนต์ว่า ภันเต ท่านเจ้าคุณ หายหน้าไปอยู่เสียห่างไกลไม่ได้พบหน้ากันมาเสียนานวันนี้เป็นวันพระราชสมภพของโยมขอท่านเจ้าคุณผู้เป็นสังฆมิตตาได้ให้พรแก่โยมให้เป็นที่ชื่นใจของโยมเถิด ได้ฟังดังนั้นท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกก็ยิ้มด้วยความปิติตั้งพัดยศขึ้นแล้วถวายพระพรด้วยปฏิภาณโวหารเป็นภาษาบาลี ท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกกล่าวถวายพระพรแบบกลอนสดจึงกล่าวซ้ำวรรคแรกสามครั้งกล่าวซ้ำวรรคสองสองครั้งเพื่อทอดจังหวะให้สามารถคิดคำในประโยคต่อๆไปได้อย่างไม่ขัดเขิน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพอพระทัยคำถวายพระพรนี้มากจึงรับสั่งให้ถือเอาไว้เป็นธรรมเนียมของพระสงฆ์ในการกล่าวคำถวายพระพรแก่พระเจ้าแผ่นดินในงานพระราชพิธีทั้งปวงตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้แม้แต่คำที่ท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกกล่าวซ้ำสามครั้งและสองครั้งก็ให้คงไว้ตามเดิมทรงเพิ่มเติมเฉพาะคำว่าตุต่อท้ายคำชีวะในวรรคแรกเป็นชีวตุเท่านั้นนอกนั้นให้คงเดิมซึ่งใช้กันอยู่ต่อมาจนถึงในปัจจุบันนี้ ในระหว่างที่ท่านเจ้าคุณอุดมปิฎกหลบซ่อนราชภัยอยู่ที่วัดสนทราใกล้ทะเลน้อยในตำบลปันแตอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงท่านได้เทศนาเผยแผ่คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก่ชาวบ้านปันแตโดยตลอดมาในแบบการเทศชักจูงให้เข้าใจเนื้อหาสาระของพระพุทธศาสนาสำหรับชาวบ้านธรรมดาธรรมดานอกจากนั้นยังได้นิพนธ์หนังสือสอนพุทธศาสนาสำหรับชาวบ้านขึ้นมาเล่มหนึ่งชื่อว่าสุทธิกำชาดกฉบับปักใต้ซึ่งได้มีผู้จัดพิมพ์เผยแพร่และยังเป็นที่นิยมอ่านกันอยู่ในหมู่ชาวบ้านปันแตเรื่อยมาจนกระทั่งทุกวันนี้ เมื่อท่านเจ้าคุณ พระอุดมปิฎก พระราชาคณะผู้ใหญ่เจ้าอาวาสวัดสนทรามรณภาพเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ในขณะที่ท่านมีอายุได้ เจ็ดสิบสอง ปี ห้าสองพรรษาพระยาพัทลุง ทับบุตรพระยาพัทลุงทองขาวณพัทลุง จัดให้มีงานฌาปนกิจเป็นงานใหญ่โตที่วัดวัง ตำบลลำป่ากลางเมืองพัทลุงโดยมิได้กราบบังคมทูลให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบเสียก่อน เพื่อพระราชทานผ้าไตรมาถวายบังสุกุลสำหรับชักหน้าศพตามพระราชประเพณี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงตำหนิโทษแก่พระยาพัทลุง ทัพณพัทลุง คงเนื่องด้วยทำให้พระองค์ทรงพลาดงานสุดท้ายของสหายธรรม